สวัสดีครับ อยู่กับไบเกอร์นัท ทีวีอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับเกม A3 Still Alive วันนี้จะมาแนะ เอ้ยไม่ใช่แนะนำสิ จะมาเปิดตัวอย่างสกิลของเจ้า Berserker หรือคนเถื่อนนั่นเอง โอเค เราไปชมสกิลของเขากันเลยดีกว่านะครับ ไปกัน นี่นะครับสกิลแรกก็คือทุบไป นี่ครับสกิลแรกไปดูสกิลที่ 2 กันเลยดีกว่า เป็นการฟัน ฟันซ้ายฟันขวา แล้วก็ทุบพื้นครั้งสุดท้าย โอเค สกิลต่อไป ลากขวาแล้วงัด แล้วก็ตี ไปดูสกิลต่อไปกันเลย โอ้อันนี้กระโดด อันนี้ผมว่าดูแล้วคล้ายๆแนวเกมของ Black Desert เลยนะครับนี่ ตัวละครกับสกิล โอเค เราไปดูสกิลเลเวล13 กัน อันนี้จะเป็น buff ให้ตัวเอง โอเค สกิลต่อไป โอ้อันนี้หมุนขวาน โอเค สกิลต่อไป ก็งัดขึ้น อันนี้ก็เป็น buff ให้ตัวเองนะครับ ต่อไป โอ้อันนี้ระเบิดพื้น สกิลหมู่แน่นอน โอ้ บ้าพลังสุดๆ สกิลต่อไป ทุบพื้น ทุบอีกทีนึง อ๋อ เป็นการโจมตี2ที ดูที่อยู่แนวหน้า ต่อไป โอ้ สวยใช้ได้ ทุบอีกที ก็สกิลต่อไปกัน โอ้ทำไมมันดูคล้าย Black Desert จัง โอเค สกิลต่อไป กระโดด ทุบพื้น โจมตี2ครั้ง โอ้นี่สร้างพายุ สร้างพายุออกมา จะโจมตีไปข้างหน้า แล้วก็สกิลนี้เป็นจุ๊บอ๋อ ต่อยขึ้นแล้วก็ฟาดลง เฮ้ย อันนี้ดูศัตรูมาให้อยู่รวมกัน โอเค สกิล ulti ว้า โอเค ไม่อลังการเท่านักเวท แต่ก็ใช้ได้เลย เป็นไงครับ สกิลเจ้า Berserker เท่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูสกิลใหม่ตั้งแต่แรกกันนะครับ ไปกัน โอเคแล้วเราก็จะไปดูตัวอย่างการต่อสู้กันในแมปจริงกันเลยโอเคไปกัน
붉은 애고리족이
อ้าว อันนี้เป็นการตีบวกอาวุธนะครับ โอเคเราจะไปแสดงท่าโจมตีให้ดู หา monster ก่อน เจอแล้วนี่ไง Ghost Auto การโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการเหวี่ยงขวาน โอเคเป็นไงครับจากเจ้า Berserker หรือคนเถื่อน โอเคเป็นสายที่มีพลังโจมตีที่แรงมีพลังป้องกันที่สูงพลังชีวิตก็สูงด้วย โอเคสายบ้าดีเดือด โดยแท้เลยครับ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ